ใครหิวบ้างไหม
เรา
เราหิวนั่งทำงานมาตั้งนานแล้วอะ
เออ
ไปหาอะไรกินกันไหมไป
เออ เอากระเป๋าตังค์ไปด้วยนะ
หวานทำอะไรอะ
หาของอยู่
รีบมาไม่งั้นเราไปซื้อของก่อนนะ
โอเคโอเค นี่อะไรอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลยน่าจะไปมชแหละ พวกแกล่ะ
เราอยากไปธรรมศาสตร์ว่ะ
หรอ
ก็ลองไปก่อน ก็ลองสอบไปเรื่อยๆแหละได้ที่ไหนก็เอาที่นั่นแหละ
ฟิวตอนนี้กี่โมงแล้วอะ เอ้า นาฬิกาเราหายอ่ะ เราฝากไว้ที่ใครหรือเปล่า เราจำได้ว่าเมื่อกี้เราวางไว้บนเนี้ย
เราลองหาดูดีๆดิ
เอาดีๆนะ ไม่มีบนโต๊ะอ่ะ ช่วยหาหน่อยดิ
เราไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี จะทำยังไงดีอ่ะ เป็นของขวัญที่แม่ซื้อให้ด้วยอ่ะ
แกหรือว่ามันมีคนขโมยไปวะ แต่เมื่อกี้ตอนที่เราไปซื้อของกันอะแล้วเราเห็นน้ำหวานค้นกระเป๋า แบบหาของอะไรก็ไม่รู้อะใช่ไหมน้ำหวาน น้ำหวานทำอะไรอะ
หาของไง
น้ำหวานขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหม ถ้าน้ำหวานบริสุทธิ์ใจจริงอะก็เอากระเป๋ามาเปิดให้ทุกคนดูเลย
ไหนขอดูหน่อยสิ อ่ะ ลองดู
นี่ไงเนี่ย
อุ้ยน้ำหวานด้วย น้ำหวานเราไม่คิดเลยนะว่าเธอจะขโมยของของเราอะเราเป็นเพื่อนกันมากี่ปี ทำไมทำแบบนี้อะ ใช่
ไม่คิดเลยนะว่าน้ำหวานจะเป็นคนขโมยแบบเนี้ย
ใช่ ถ้าคนอื่นรู้อะว่าเธอเป็นคนแบบนี้เขาอยากจะคุยกับเธออีกไหม
เราขอโทษนะ เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ฟิล นั่นไง เราให้อภัยเธอก็ได้ แต่ต่อไปเนี้ย เธออย่าทำแบบนี้อีกนะ
ได้
ทำไมน้ำหวานถึงขโมยอ่ะ
เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
เอาใหม่
แกตอนนี้กี่โมงแล้วอะ เลยอะมีใครขโมยไปไหมอะ
โอ้ เดี๋ยวมาใจฟังก่อน